อ่ามาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องอิสานบ้านดงบัง อ่า มื้อนี้ อ่าเป็นวันที่ เป็นวันที่สิบเอ็ด มิถุนายนพี่น้อง แล้วก็เข้ามาใน อ่าบ่อเพาะลูกอึ่ง ลูกอึ่งเผา ก็เป็นตอนเย็นๆเป็นยามมื้อแลงพี่น้อง เอ่อครบเจ็ดวัน ที่ อ่าลูกฮวก ได้ฟักออกเป็นตัว ก็เลยมา เอ่อทดลองให้อาหาร อ่าให้อาหารเขาเป็นมื้อแรก ของการให้อาหาร เอ่อ อึ่งพี่น้อง อ่า ก็ได้ให้อาหารไปแล้ว ลูกฮวกก็นี่ล่ะพี่น้อง เอ่อมันเป็นตอนแลงๆก็สิพี่น้องก็สิบ่เห็นเหลียวบ่เห็นปานใดเพราะว่ามันเป็นเงาสแลนพี่น้อง เงาสแลน อ่าสแลนบังอ่าเลยบ่เห็นปานใดแต่ว่าลูกอึ่งก็ อ่าหนาแน่นพอสมควร อ่าจำนวนก็ได้จำนวนหลายเติบอยู่ อืม ก็น่าสิ ตามที่สังเกตเบิ่งถ้าเหลือรอดไปถ้าเหลือรอดเบิด ก็น่าสิหลักหมื่นอยู่พี่น้อง อ่าหลักหมื่นโตอยู่ ที่นี่เป็นวันที่เจ็ดก็เลยมาทดลองให้อาหาร ให้อาหารลูกอึ่ง ก็ ให้อาหารแล้วก็ สังเกตเบิ่งว่า เขา จะกินอาหารบ่ ก็ได้ให้ไป ให้ให้จำนวนบ่หลายพี่น้องเพราะว่าเป็นมื้อแรก นะที่โยนลงไปในบ่อเป็นเห็นเป็นก้อนสีขาวๆอยู่พี่น้อง ก้อนออกสีขาวๆอยู่นั่น อ่าอยู่ในก้นบ่อ อ่า เป็นก้อนสีขาวๆอยู่นั่นคืออ่าเพิ่งให้อาหารไปเมื่อกี้นี้ ก็ อ่ามื้อเช้า ก็จะมาติดตามกันว่า มาเบิ่งกันว่าเขาจะกินอาหารบ่พี่น้อง อืมเขาจะกินอาหารบ่อ่า ถ้าอาหารที่ให้ไปนี่ อ่ เหลือจำนวนน้อยลงหรือว่าเบิดไป ก็แสดงว่าเขากินอาหาร แต่ว่าที่สังเกตนี่ก็ เห็นเขาลุ่มตอม อ่ากินอาหารแล้วก็มีพี่น้อง อ่า เดี๋ยวตอนมื้อเช้าก็สิมา เอ่อ ติดตามกันเทื่อนึงว่า เอ่อเขาจะกินอาหาร เบิดบ่ อาหารเบิดบ่ที่เป็นจุดขาวๆนั่นพี่น้อง คือให้อาหารเขาไปแล้ว อ่าแล้วพวกนี้มื้อเช้า อ่าตอนเช้าๆก็มาสังเกต เขาเทื่อนึงว่าเขากินอาหารเบิดบ่ เอ่อหรือว่าอาหารที่ให้ไปนี่ เหลือน้อยลงบ่เขากินเบิดบ่จังซี่นะพี่น้อง อืม ก็สิมา ติดตามให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเทื่อนึง อืมพรุ่งนี้มื้อเช้า สิมา จังมาเบิ่งกันพี่น้องว่าอาหารที่ให้ไปนี่ เขาสิกินเบิดบ่ อาหารสิเบิดไปบ่ หรือว่าเขาจะบ่กินอาหาร เอามาสังเกต การให้อาหารมื้อวานนี่พี่น้องยามมื้อเช้า วันนี้วันที่สิบสอง มิถุนายน ให้อาหาร มื้อแรกให้อาหารลูกอึ่งมื้อแรก เมื่อวานนี้ ให้ไปในบ่อนี่ ก็ รู้สึกว่า พอมาเบิ่งยามมื้อเช้านี่อาหารบ่มีแล้วพี่น้อง อาหารที่ให้ไปในก้นบ่อเมื่อวานนี่ บ่มีแล้วมื้อเช้านี่ก็ฝนตกลงมาก็สิเห็น เงา ของ น้ำฝนมันหยดลงจากมาสะแลนเด้อพี่น้อง บ่มีแล้วในบ่อ <coughs> อาหาร อาหารที่ให้ไปมือมือ ตอนเย็นเมื่อวานนี่ ก็บ่มีแล้วพี่น้องแสดงว่าเขากินเบิด อาหารกินเบิดเลย เกลี้ยง อ่า ลูกอึ่งก็ อยู่เอ่อ ก้นบ่อนี่ล่ะพี่น้อง เห็นมองเห็นดำๆอยู่หั่น แต่ว่ามันบ่มีแสงแดดก็เลย เพราะว่าฟ้ามันครึ้มพี่น้องฝนตกมื้อเช้านี่ ก็เลย มองบ่ค่อยเห็นปานใดมันสิเห็นเงาของสแลน สแลนสลายกว่า อ้าว พุ่น ตัวหนึ่งก็ออกมาเมื่อคืนนี่ อึ่งเพ้า ออกมาจากในบ่อนี่แหละพี่น้องพุ่น ลอยอยู่หั่น นั่น ออกมาเพื่อจะวางไข่ แต่ว่าก็สิบ่ได้เพาะตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวให้ ลูกอึ่งชุดนี้ อ่ากัดหาง ก็สิทำการเพาะ อ่าพันธุ์ ใหม่อีกเทื่อนึง กัดหางเป็นตัวแล้วก็สิทำการเพาะพันธุ์ อ่าเพาะลูกอึ่งใหม่ อีกเทื่อนึงเป็นชุดที่ สอง หรือว่าเป็นชุดที่สามก็ได้พี่น้อง อันนี้เป็นชุดที่สองเพราะว่าชุดแรกนั้นบ่ประสบความสำเร็จเพราะว่า อ่าแมงหน้างำกินเบิดลูกอึ่ง ตอนนี้ก็เที่ยวสังเกตดูว่าเอ่อในพื้นบ่อนี่สิมีแมงหน้างำบ่ เอ่อ ก็ยังบ่ทันเห็นพี่น้อง บ่มี แต่ว่ามาสังเกต การกินอาหารของลูกอึ่งมื้อนี้ อ่าที่ให้อาหารไปเมื่อวานนี่ บ่มีอาหารเลยพี่น้อง กินเกลี้ยง เกลี้ยงดี แบบว่ากินในบ่เหลือเลยมองบ่เห็นเอ่อ เป็นสีเอ่อ เป็นสีขาวๆอยู่เลยแสดงว่าเขากินเบิด กินเบิดดี เพราะว่าให้เมื่อวานนี่เป็นจุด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 ไว้ ใส่ลงไปในก้นบ่อให้มื้อแรกก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง <coughs> ให้อาหารให้อาหารประมาณเอ่อ แล้วก็สิประมาณสองกำมือ เบิด เอากินอาหาร พุ่น พอ อึ่งพุ่นลอยอยู่พุ่นพี่น้อง ออกมาเมื่อคืนฝนตก เอ่อออกมาก็สิ วางไข่ เอ่อผสมพันธุ์ เดี๋ยวก็สิได้จับขึ้นฝั่ง แสดงว่าเขาตอบสนองการกินอาหารดีอยู่พี่น้อง เขากินเบิดจังซี่ก็ อ่าตอนเย็นมื้อแลงก็ จะต้องให้อาหารเขาเพิ่ม ทีนึงเขาก็สิเริ่มใหญ่ แล้วก็ กินอาหารหลายขึ้นจังซี่นะจุดที่ให้อาหารไว้อาหารไว้นี่ เห็นเป็นจุดสีขาวๆนี่ก็แสดงว่า เป็นวงเป็นวงอยู่นี่แสดงว่าเขากินอาหารหม้องนี้เบิด เกลี้ยง อาการ เพาะพันธุ์อึ่ง เดี๋ยวนี้ ก็ อีกประมาณ อ่ามื้อนี้วันที่อ่าวันที่แปด ของการ อ่าเพาะพันธุ์ลูกอึ่ง ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆว่าการเจริญเติบโตเขาเป็นจั่งใด อ่า จนกว่าเขาสิกัดหาง อ่าเป็นขาขึ้นสู่ฝั่ง มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆเรียนรู้ อ่าศึกษาเรียนรู้ เอ่อมุ่งไปสู่ อ่า ความสำเร็จพี่น้อง ว่าสิสำเร็จบ่ คอยเฮ็ดไปเรียนรู้ไปศึกษาไป ไปพร้อมๆกัน ลูกอึ่งก็สิเหลียวบ่เห็นใครเห็นปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าเขาสิเอ่อแดดบ่ค่อยมีแล้วก็เป็นตอนยามมื้อเช้าเขาสิบ่ บ่ลอยแล้วก็สิบ่ปั้นเป็นก้อน อ่าบ่ปั้นเป็นก้อน เขาสิอยู่ก้นบ่อ มองเห็น ดำๆอยู่ที่ก้นบ่อนั่นล่ะพี่น้องนั่น อ่ากำลัง อยู่ก้นบ่อ ฝนตกก็สิมีพวกไส้เดือนลงไป ก็สิได้เก็บออกแล้วพี่น้อง พวกกิ้งกือพวกไส้เดือนสิได้เก็บออก เพราะว่ามันสิทำให้น้ำมีกลิ่น ว่า เขาก็สิอยู่ก้นบ่อหัวเช้าๆนี่ ตอนเย็นยามมื้อแลงก็จะจั่งสิมาให้อาหารอีกเทื่อนึงพี่น้อง ก็ให้อาหารมื้อมื้อ มื้อละเทื่อยามมื้อแลง พุ่น พออึ่ง ลอยอยู่พุ่นพี่น้อง ลอยอยู่ขอบบ่อพี่เดี๋ยวสิเอาขึ้นจากน้ำอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ไปแล้วครับ